ถ้าใครอยากรู้วิธีทำให้น้องหมาอายุยืนอยู่กับเราไปนานๆ อย่าพลาดคลิปนี้นะคะ แม่หมีเนี่ยจะพาทุกคนไปยืดอายุขัยน้องหมากัน แล้วก็จะแนะนำบอกข้อมูลทุกอย่างที่รู้มาเลย จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงพยาบาลสัตว์ ดี ซี กันแล้วนะคะ ก็เส้นทางการมานะคะ ก็มาไม่ยากเลย โรงพยาบาลสัตว์ ดี ซี เนี่ยก็จะอยู่บนถนนศาลาธรรมศพนะคะ อยู่ระหว่างช่วงถนนพุทธมณฑลสายสาม แล้วก็พุทธมณฑลสายสี่ จะอยู่ระหว่างกลางเลย ก็โมอาน่ากับทางเมโลดี้ก็เข้าไปเตรียมตัวและก็จริงๆที่เนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่เดียวเนาะที่ทำสเต็มเซลล์ แต่ว่าเราเลือกที่เนี่ยแหละ ก็ทางคุยกับคุณหมอแล้วเราก็เห็นว่าเออมีทั้งทีมวิจัยมีอะไรเยอะแยะเลย ก็จริงๆการทำสเต็มเซลล์นะขั้นตอนมันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นเนาะ มันเป็นการเก็บไขมันก็ เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าทำแล้วขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวจะมาอธิบายรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งว่าทำยังไงบ้าง <laughs> เมื่อกี้ได้ สิบเก้าจุดสอง ค่ะ ชั่งแหละ สิบเก้าจุดสาม สเต็มเซลล์เนี่ยมันเป็นเซลล์ต้นกำเนิดจะพบได้ในมนุษย์แล้วก็สัตว์ เป็นเซลล์ที่มีความสามารถพิเศษเลยในการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นใหม่ได้เอง มีลักษณะที่มันไม่จำเพาะ ทีเนี้ยมันก็เลยสามารถพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์เฉพาะชนิดต่างๆได้ จากเซลล์ชนิดเดียวเนี่ยมันก็รวมตัวกันกลายเป็นเนื้อเยื่อ จากเนื้อเยื่อก็รวมตัวกันกลายเป็นอวัยวะ แล้วก็ประกอบกันขึ้นมาเป็นร่างกายมนุษย์แล้วก็สัตว์ ทีเนี้ยเหตุเนี้ยเองเนี่ยเทคโนโลยีสเต็มเซลล์เนี่ยมันก็เลยเป็นวิธีทางการแพทย์ที่แบบสำคัญมากเลยในการรักษาโรคเรื้อรังโรคหายาก อะไรต่างๆ โรคที่มันเกิดจากความเสื่อมความชราการสูญเสียเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะในปัจจุบัน แล้วก็เชื่อกันว่าในเร็วๆนี้เลยเนี่ย
สเต็มเซลล์ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ นอกจากการรักษาในแผนปัจจุบันแน่นอนค่ะ
ก็จริงๆการทำสเต็มเซลล์มันก็มีประโยชน์หลายอย่าง มัน มันเป็นทั้งของเรื่องการรักษา เป็นของเรื่องการดูแล ฟื้นฟูสุขภาพ หรือจะเป็นกับเรื่องแบบ healthy beauty นู่นนี่ มันก็แบบกึ่งๆอายุวัฒนะนั่นแหละ แต่ว่าหลักๆเลยแบบที่เราอยากทำก็คือมันก็เป็น เหมือนทำประกันให้ให้ลูกเราอะเนาะ มันก็ดูคุ้มอยู่กับสำหรับชีวิตหนึ่งคน ตอนนี้ก็คือ จะทำก่อนทั้งสองตัวก็จะมีเมโลดี้คนนึง แล้วก็จะมีโมอาน่าด้วยก็ทั้งเมโลดี้กับโมอาน่าก็ตรวจค่าเลือดออกมา
แต่พอแม่มันมาเนี่ย มันพูดไม่หยุด
ตามผล ก็ โอเคเรียบร้อยผ่าตัดได้
มันพูดอะไร
ก็เดี๋ยว จะเข้าไปทำแล้ว แต่ตอนนี้น้องเข้าไปเตรียมตัวแล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าหลังทำมา อาการจะแบบมึนงงงัวเงียแค่ไหน
เหตุผลที่เลือก Precision Vet Lab เนี่ยก็เพราะว่าลองศึกษาหาข้อมูลมาแล้วที่เนี่ยเขาก็จะมีเรื่องเด่นในการของบริการสเต็มเซลล์โดยเฉพาะ แล้วก็จะมีโรงพยาบาล partner หลาย ๆ ที่อย่างของวันเนี้ยที่เรามาทำก็จะเป็นโรงพยาบาลสัตว์ บี ซี เนาะตัวคุณหมอเองอะค่ะเขาก็จะให้คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลต่างๆได้ดีเลย ที่สำคัญเนี่ยใกล้บ้านด้วย แล้วก็พอหลังจากที่เราหาข้อมูลอะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็นัดวันกับคุณหมอเนาะเพื่อมาตรวจเลือด พอตรวจเลือดผลตรวจเลือดออก ก็มารอรับวันเข้าผ่าตัด พอผ่าตัดเสร็จปุ๊บก็คือรอแผลแห้งแล้วก็รอนัดวันตัดไหม แค่เนี้ยก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอใช้สเต็มเซลล์ได้เลย
เรื่องสเต็มเซลล์เนี่ยก็จะมีสองแบบก็คือการใช้ของตัวเองกับใช้ของคนอื่น ซึ่งของเมโลดี้เนี่ยก็เป็นการเก็บไขมันเพื่อเตรียมใช้สำหรับของตัวเองค่ะ ตอนนี้สเต็มเซลล์เนี่ยมีช่วยได้หลายภาวะมากนะคะ มีทั้งตัวที่ป่วยหรือไม่ป่วยก็สามารถใช้ได้ค่ะ อย่างเช่น เป็นการเตรียมความพร้อมที่น้องจะเข้าสู่วัยชราที่จะเริ่มมีความเสื่อมของร่างกายในระบบหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถใช้เพื่อชะลอความเสื่อมได้ ในส่วนของหมอเองที่ใช้ในบริษัทนะคะ ก็จะมีกลุ่มเคสที่เป็นตับอ่อนอักเสบที่มาใช้ด้วยแล้วก็ให้ผลดีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยคิดว่ายังมีอีกหลายๆภาวะ แต่ว่าตอนนี้แนวโน้มมาได้ด้วยดีค่ะ สำหรับสเต็มเซลล์เดี๋ยวต้องแยกเป็นสองส่วนก่อนนั่นแรกคือถ้าเขาต้องการเก็บสเต็มเซลล์ด้วยตัวของเขาเองอย่างของของเมโลดี้เองเนี่ยก็คือต้องเป็นสุนัขที่สามารถวางยาสลบได้ เพราะว่าในการเก็บไขมันเนี่ยค่ะจะต้องวางยาสลบ ส่วนอีกแบบนึงก็คือกรณีที่เขาไม่สามารถวางยาสลบได้ แล้วก็จำเป็นต้องใช้สเต็มเซลล์ก็จะเป็นสเต็มเซลล์ของตัวอื่นๆที่เป็น donor ขึ้นมา ก่อนทำเนี่ยค่ะก็จะมักจะต้องทำอัลตราซาวด์หรือว่าทำเอ็กซเรย์หรือถ้าเป็นไปได้ทำ ซี ที สแกนเพื่อเช็คว่าในร่างกายเขามีมะเร็งหรือมีก้อนเนื้ออะไรสงสัยที่คิดว่าอาจจะเป็นมะเร็ง อันนี้ก็อาจจะต้องเลี่ยงไปหรือให้ทำการรักษาส่วนนั้นก่อนที่จะมาใช้สเต็มเซลล์
อย่างสเต็มเซลล์พอทำแล้วเก็บไว้ได้นานใช้ได้กี่ปี
อ๋อเก็บได้จน
จนจน
ถึงอายุของเขาเลย
ของเขา
<laughs> การใช้สเต็มเซลล์ที่เป็น donor ของบริษัทเองนะคะ อันนี้จะอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ หมื่นต้นๆจนถึงหมื่นปลายๆ
นะคะ
แล้วแต่
อ่ะ
condition แล้วแต่น้ำหนักของเขาแล้วภาวะโรคที่เขาเป็นอยู่ ส่วนสำหรับ
ได้
autologous เองหรือว่าการใช้ทำสเต็มเซลล์ด้วยไขมันของเขาเองเนี่ยเหมือนของเมโลดี้เนี่ยอันนี้จะเป็นหลักแสน แต่ยังอยู่ต้นๆนะคะ ยังไม่ปลายๆ
โอเคแต่ก็คุ้มเนาะถ้าเทียบกับรักษาเขาได้
มันเหมือนเป็นประกันชีวิตนะคะเพราะว่าเรื่องความชราความเสื่อมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว
ชีวิตของเขา
ถ้าเราทำสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมความพร้อม เขาเข้าสู่วัยชราแล้วเนี่ยเราจะมีอะไรช่วยเหลือให้เขาไปสู่ในวัยนั้นเนี่ยช้าลงบ้าง
แผลแห้งนะคะ
ค่ะ อืม
อันนี้ที่ดูนี่คือไขมันเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมา
ไขมันหายไป ได้ค่ะ นี่ถ้าลองดูแผลกันก็เนี่ยนิดเดียวเอง แทบไม่เห็นเลย ไม่ได้ใหญ่เนาะก็จะเอาไขมันช่วงตรงนี้ ออกไปที่ทำสเต็มเซลล์
เก่งจังเลยอ่ะ
A few moments later.
ดี เมโลดี้ เฮลดี้ พร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะลูกสาว หันมาคุยกันก่อน อยากตรวจใช่ไหม นี่โมอาน่าทำเสร็จแล้ว ออกมา ออกมาแล้ว โมอาน่าก็จะแบบ เขาใส่เสื้อเพราะว่าแบบไม่อยากให้ใส่คอลล่า เอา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 อะไรเธอ ก็จะมียากลับมาให้ทานด้วย นะคะ นี่ เนี่ยคุณหมอเขาก็จะใส่เป็นเสื้อหลังผ่าตัดให้ เพราะว่าแบบ นี่คือคนเพิ่งตื่นจากยาสลบเหรอ เพราะถ้าใส่คอลล่ามันสงสารเขาไง แต่ถ้าใส่เสื้ออย่างเงี้ยคือเขาก็จะเลียแผลไม่ถึงเนี่ยดูอย่างเงี้ยไม่เห็นเลยใช่ปะว่าผ่าตรงไหน หาหาเจอปะหาเจอปะ ก็คือใส่เสื้อเอาไว้เพราะว่าคอลล่าเนี่ย ต่อให้ตัวเขาเองไม่เกาอ่ะ มันก็จะแบบ อธิบายหลายตัวเนาะ บ้านแม่หมีมันมีหลายตัวเขาก็จะช่วยกันเลียช่วยกันเล็ม ส่วนอันเนี้ยที่เห็นว่าอาการแปลกน่ะ ชู ก็คืออยากจะแบบมีเพื่อนเป็นหมาไทยสีน้ำตาลนี้ แน่แน่ขอถ่ายหน่อย นี่ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรออีกคนหนึ่ง คือดูจากทรงแล้วก็แบบ ถ้ารอเสร็จสองคนแล้วเอากลับพร้อมกันน่าจะไม่รอดก็เลยเออเดี๋ยวทยอยกลับก่อน ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าตั้งแต่นางทำเสร็จก็คือแบบ นอน แต่พอแม่มันมาเนี่ย มันพูดไม่หยุด มันพูดอะไร นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูตรงแผล ดูคุณนาย ดูคุณนาย นี่ ตรงแผลเนี่ยมันจะอยู่แค่ช่วงประมาณตรงนี้เองค่ะ ถ้าแอบเปิดดูเนาะ นี่ดูหน่อย เนี่ยนิดเดียวไม่เห็นเลยใช่ไหมโมอาน่า แต่พาโมอาน่ากลับบ้านก่อนดีกว่า ไปแล้วเห็นไหมคะ โรงพยาบาลใหญ่โต เปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงสามทุ่ม โอเค ไปและกลับบ้าน